เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันนะครับคันนี้เป็น Honda Civic ครับปี 98 สภาพแบบหล่อๆเลยนะครับคันนี้ขับดีมากด้วย เล่มเอกสารชุดโอนครบครับเครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างแน่นๆครับ น้ำมันล้วนๆเครื่องสดๆกันเลยนะครับ สวยๆอย่างนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับมีรถมาให้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับมาชี้เป้ารถสวยๆนะผู้ชมได้เลือกกันทุกวันจะได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆตัวคลิปใหม่ๆครับก็ฝากกดไลค์กดถูกใจให้ด้วยครับ วันนี้ก็มาดูคันนี้กันต่อนะครับเล่มเอกสารชุดโอนครบภาษีมีนา65นะครับ ภาษีมีนานะครับก็ไปต่อตอนโอนได้ครับเล่มเอกสารชุดโอนครบไม่มีปัญหานะครับ เครื่อง D15B ครับ VTEC เครื่องแน่นๆเลยครับน้ำมันล้วนๆสดๆเกียร์ธรรมดาเข้าครบไม่หลุดนะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบ มีกระจกข้างนะครับกระจกมองข้างไม่ทำงานนะครับ ภายในก็สวยครับไม่มีแตกหักภายนอกก็เงางามตามรูปเนี่ยนะครับ มีเบาะคนขาดนะครับขาดนิดนึงนะครับเบาะคนขับขาดนิดนึง สีเป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลตครับคันนี้บอดี้เดิมๆไม่มีผุช่วงล่างดีขับดีแน่นๆหนึบๆเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 65,000 บาทนะครับท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันได้ครับพิกัดดูรถอยู่สมุทรสาคร ก็ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของก่อนออกเดินทางนะครับได้ไม่คาดกันนะครับทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ มาชี้เป้าให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันเท่านั้นนะครับไม่ใช่เจ้าของนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆเลยนะครับ ไม่มีรอยชนครับบอดี้สวยๆ 65,000 บาทครับ Civic ตาโตปี 98 สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับถ้าหาเบอร์ไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ